มาเลย
โห ไอเราก็อุตส่าห์เดินขึ้นมาซะเหนื่อย อุตส่าห์พูดป้าจ้า
ลงก่อนเปล่า
ลงก่อนเลยจ้ะป้าจ้า หอบก่อนแป๊บนึง หนูพาลงถ้ำจ้า เดี๋ยวฝากน้ำปูไว้ตรงนี้ก่อน พาลงถ้ำจ้า ขออนุญาตนะจ๊ะ ลงถ้ำนะจ๊ะ มาทั้งที่เอาให้คุ้ม ล้มหล่นปากแตกไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้โทรศัพท์แตกกัน
ปากแตกได้ใช่ไหม
เออ
เห็นไหม เห็นด้วยความเป็นห่วงน้องกันบ้างไหม พี่ๆก็ห่วงน้องเหลือเกิน โทรศัพท์ห้ามแตก ปากแตกได้ไม่เป็นไร <laughs> จ้าพาลงถ้ำถ้ำจริง ๆ นะจ๊ะถ้ำหินจ้ะ
โอ้เป็นห้อง
ถ้ำหินจริง ๆ จ้า
เป็นห้องโถงเลยนะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ อุ้ย ข้างในสวยมาก ถ้ำโบสถ์พญานาคราชนะจ๊ะ ตอนนี้ย่องเบาลงแล้ว คนไปถ้ำไปไหนคนหนึ่งแล้วอะแต่ถ้ำที่นี่ไม่ชื้นเนาะนะพี่หนุ่มนะ เราไปถ้ำที่นู่นชื้นนะ
นี่เริ่มชื้นแล้วนะตรงนี้เริ่มชื้นแล้วเนี่ย
อ๋อ ไปพี่เนยไปทางไหนเนี่ย
มันคงไปไม่ไปใหญ่
โอ้ยแม่สวยนบดีเวสสุวรรณ อันนี้พ่อปู่ยักษ์จ้าเนี่ยมาดูถ้ำกันนะ พ่อปู่ยักษ์ อยู่ในถ้ำจ้า ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะ แล้วก็องค์นาคีนาคาสมเด็จพระพุทธจารย์โต
ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอารูป
องค์นาคีนาคา
ตรงนี้เย็นแน่เนี่ยลงไปชั้นสอง
อันนี้พ่อปู่อะไรอ่ะ ขออนุญาตหน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ย
พี่หนุ่มเดี๋ยวหนูตามไปเดี๋ยวหนูนี่กันพ่อปู่ทิพดีเวสสุวรรณ อันนี้เป็นพ่อปู่ทิพดีเทพเวสสุวรรณ อ๋อ แม่ย่าอย่างงามเลยจ้ะ มีข้างคาวด้วยมีพระนอนสวยงามมากอุ้ยสวยงามมาก อันนี้พ่อปู่วิรูปักโข ในนามพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณทิพดีท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละจ้ะ ดูนะ สวยงามมาก สาธุ สาธุจ้า สาธุ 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 เดี๋ยวเดินตามพี่ๆ เขาไปก่อน ลื่น หนูไม่ได้ใส่รองเท้าคู่นั้นมาดิ ลื่นอ่ะ อันนี้เป็นคล้ายๆ กับปู่ปรากฏ พาหนูด้วย นะคะ หนูไม่ได้ใส่รองเท้ารัดส้นมา หนูไม่ได้ใส่รองเท้ารัดส้นมา เท้าคู่นี้ลื่น ลื่นปึ๊ดเลยอะ
เอ้า ผู้บุกเบิกถ้ำนี้
สูงถึง 1 เมตร เอ้ย ใช่
มีพระนอนด้วย เออ
เอาจริง
ยังไม่ ก็ยังว่าลื่นไง ไม่ได้
ให้หลวงปู่มาจำพรรษาอย่างนี้
อ๋อ ข้างบนนั้นมีอะไรอ่ะ
ค้างคาว
ไม่ แล้วขึ้นไปมีอะไร
ไม่มี
ขึ้นไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว เมื่อกี้นี่เอง
พระนอน
ขึ้นสุดแล้วมันลงมา
ใช่ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
ทำไม
เอาพระนอน
พระนอน
ทองนะนี่ เอาไปแลกมาเป็นทองเลยนี่
เนี่ย เอาที่สวย พระนอน
พระนอนอย่าเสียงดัง พระนอน พระนอน มีพระนอนอยู่ โอ้ แต่ลื่นชิบหาย ลื่นว่ะ
อะไรของแกของแบบลื่นอะ
รองเท้าคู่นี้ลื่นเนี่ย เนี่ยดูดิ
พี่หนุ่ม แต่อันนี้
พื้นมันแข็ง
เป็นทองหมดเลยนะนี่ ที่เขาบอกไปร่อนทองกันนะ
ยุบยิบยุบยิบไปเหรอ
อ๋อ
เออน่ะ มันยิบยิบว่ะ
ที่ว่าฉันพ่อกระร่อนทอง พ่อกระร่อนทองอะไรอ๋อ
ที่เขาบอกเจอ ที่เวลาเขาไป
โอ้ย
เคยดูนี่ว่าดินบอกว่า เจอไอ้ต้นมีดินทองดินเลนอะนะ
เป็นจริงๆ ขึ้นมา หนูไม่รู้ว่าถึงบอกเล่นว่าเป็น
เอาถ่ายรูปตรง จะถ่ายรูปตรงไหนวะ
เท้าไม่รู้
ไม่ถ่าย อันนี้ผมบอกนะ
ถ่ายป่ะ มา
เอาตรงนี้ เอาตรงนี้แหละ
อ่ะ ขึ้นไปเถอะ ขึ้นไปทำท่าทำทางเลย เดี๋ยวจะตัดให้
พญานาคสองนู้นสวยไหม สีเขียวอ่ะ
ขอยืมสร้อยนี่ก่อนนะ
กดดิ
ไหนไหนมุมนี้
กดนี่เนี่ยกดเรื่องโทรศัพท์เนี่ยเออ
หัวดูหัวขาดว่ะ
เอานี้ด้วย
เนี่ย
อืมเออเออ อืม
นี่ไง ก็อันเนี้ย เขาเรียกปู่ยักษ์อะ
เอา
ปู่ยักษ์ในน้ำนาคราชอะ
เนี่ย ฉันจะทำแบบนี้จะปั้นแบบนี้ใช่ไหม
อันเนี้ย
แบบนี้อันนี้สมมตินะฉันจะปั้นแบบนี้ เฉพาะพญานาคตัวนี้นะ แล้วก็เอาพระประธานเอาไปเจอไว้
แลกดิแลกดิเอาวางไว้แลก
เอาแตะนะ ได้
เอาวางไว้แล้วแลก
เออว่ะ
เขาเป็นนาคราช
แต่ต้องบวกด้วยนะยี่เป็นสี่นะ
อ้าวเจ็ดเหมือนกันเลย
เลขเดียวกัน
3773อันนี้327ปั๊มปั๊ม
ปั๊มปั๊ม
แบบนี้ใช่ไหม แล้วเอาพระพุทธมานั่งตรงนี้
อืม
ใช่ไหมเป็นองค์ประธานคือเป็นนาคปกไปเลย จริง
เขาต้อง
แต่ว่าพยายามอย่าให้หัวเสียท่านไปตรงไง
อืม
เพราะว่ามันดูไม่ดี
โอ้แสงอุลตราไวโอเลต
มันถ้ำประทุน
เฮ้ยเหมือนถ้ำที่นู่นนะวะที่
ประทุน
ที่วัดอุทัยอ่ะ ที่เราไปอุทัยกันนะ
เช้าอ๋ออุทัยธานีเหรอ
อืม
อ๋อ แต่อันนี้เป็นเหมือนถ้ำประทุนมากกว่า
อืม
ถ้ำประทุนที่
แต่สวยนะน่าอยู่อยู่ได้
สวย
อยู่ได้ อ่า มีปรากฏด้วยนะ
ใช่
ใช่เหมือนพระธน
ไป
ไป
ไอ้เกิดใส่
นี่ไง
แล้วใส่รองเท้าคู่นี้มาด้วยนะ ลื่นบึ้ด
แต่กล้องอันนี้โคตรสว่างเลยดู
ใช่ เนี่ย
อะไรมันดำอ๋อช่องมัน
อะไรอย่างนั้น
ข้างคาวไงดำๆน่ะห้อยอยู่นะ
อ๋อไหน
นู่นน่ะห้อยผมห้อยมาเต็มเลยนะ
ไหนโอ้ย
ค้างคาวเลยค้างคืน
ระวังจะขี้ใส่หัว
เอออ้าปากเวลาเห็นขึ้น
ยังหายแม่ขึ้นด้วยไปอ้าปากยังไง
เจ๊กูพากูหลอกกูมาทิ้งแล้วไปไหนก็ไม่รู้
ก็ไม่ขึ้นมาหรอก เรากลัวน้ำหนักลด
เขาขึ้นลงไปแล้ว นี่เวลาวันนี้ฉันยังจะบอกหนู
เฮ้ยมองหัวเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
พี่หนุ่มระวังนะหนูตัวเตี้ยไม่เป็นไร
ไม่กูพูดถึงกูนะ
ไหน
หาเหล็กไหลก่อน
ไป ลงก้นกันแล้ว
ดูอันนี้นี่ อย่ากบอย่าไปยุ่งเด้อ
น่ะ เหมือนเปียบเลย
นะดูไว้ อ้าวแล้วนี่หินไหนเนี่ยหินย้อยอ่ะ
โอ้นี่เกิด
อันนี้หินย้อย
เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ สั้นสั้น
โอ้โห
มันหยดลงมาเนี่ย น้ำมันหยดลงมา
ใช่
น้ำมันหยดลงมา
มันเป็นหินอะไร
เป็นพัน
หินย้อยไง
เนาะ
ไม่ใช่เขาเรียกหินอะไรนะหินแบบเนี้ย
หินย้อย หินย้อยมันมาตามน้ำไง
มันมีหินแกรนิตอ่ะ
อันนี้หินปูน
หินปูน
อืม
เอาไปขูดยังอ่ะ
ฮะ
ต้องพาไปขูด
ไม่ฟันเราเนี่ยห้ามใช้ใช่ไหม
อืม
พี่หนุ่มระวังหัวนะ ลื่นล้มได้นะ อย่าให้โทรศัพท์ตก คำเดียวกับของหนูไหมล่ะ
พอแล้วมั้งกูเหนื่อยข้าวเดียวกูจะน็อกแล้ว
เอาขึ้นได้ไหม แม่อยากจะมา อยากจะเอาส่งมาก่อนแล้วค่อยอันนั้นอ่ะเดี๋ยวหนูจะพาขึ้นไปดู
เอาขายันด้วยดิ ได้อย่านะไอ้อันนี้
อย่าพึ่งนะ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ผู้เฒ่ากำลัง
ญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่
ผู้เฒ่ากำลังขึ้นถ้ำผู้เฒ่ากำลังขึ้นจากถ้ำตอนเดินแล้วลงตัวปิวไม่สนใจน้องเป็นไง พอขึ้นถึงขั้นหลังโก่งขึ้นมากัน หอบเลยทีเดียว
โอ้ยหอบกันเลยทีเดียวเชียวเลย
แต่สวยนะ
ไปลงไป โอ้ยไม่น่าเหนื่อย
นั่งพักอยู่ตรงนี้ไปรอคุณเอาไปเอารถได้ไหม
ไม่น่าเหนื่อยเลย
เฮ้ยกลับไปกินข้าวหน่อยได้ไหม
หมดแล้วจานหนึ่งเหนื่อย
บอกว่ารอคุณไปเอารถได้ไหม
เออเดี๋ยวไปอาบน้ำเข้าห้องน้ำด้วยมาอาบน้ำที่นี่ไหม
เออไปรถต้องไปรถงั้นก็ไม่ต้องไปคนไปรถมา
อาบแล้วนี่
อ่ะแล้วไม่ไปคารวะที่นู่นเหรอ
ที่ไหน
ที่นู่นเนี่ย
ท้าวเวสอยู่แล้ว ยกมือสาธุพอ
เอองั้นมาตรงนี้
แต่เราทำคอนเทนต์ให้เขาไง
อันนี้เรามาอาบน้ำ
เราไปไอ้ลูกไปแล้ว
รองเท้าเดินนำหน้านะพี่ดู
เข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมก่อนไปเอารถ
แม่ย่าอ๋อมีแม่ย่านะนาคราชที่ทำแม่ย่าแต่นาจารย์ทำคุณแม่ส่งนาจารย์แค่นี้พ่อปู่ศรีสุโธก็ขาสั่นแล้ว
เนี่ยทำคืนนี้ไม่ได้เพราะคืนนี้ไม่แบบนี้เนี่ยเจ๊หลอกผมแล้วเจ๊ไปไหนเนี่ย
พ่อปู่ศรีสุโธก็ แขนขาสั่นแล้วถ้าขึ้นไปหาแม่ย่าศรี
เนี่ย
แม่ย่าศรีพิลาอีกก็แย่แล้ว
โอ้ย เฮ้ย ไม่น่าหลงกลเลย
มาขาสั่น
เนี่ยเขามีกฎระเบียบด้วยเนี่ย เขามีกฎระเบียบเราแหกกฎเราแหกทุกกฎอ่ะ
เขามีกฎระเบียบว่า
เนี่ย เราแหกทุกกฎเลย
ต้องผนังหักเราไม่ได้หักไปแตะมาใช่ไหม
ไม่เราแหกหมดเลยเพราะเราล้มเราล้ม
อ๋อโอ้ยก็ลื่นอย่างนี้
เราแหกหมดทุกกฎอ่ะ
เจอมาเปล่าเนี่ย ทำร้ายหรือรังแกสัตว์ไม่หนูไม่ได้จับ ค้างคาวหักคอที่ไหนหนูกลัว
มีแต่ค้างคาวมันรังแกเราขี้ใส่เราอ่ะ
ใช่โป๊ะโป๊ะ ค้างคาวบินใส่โป๊ะอย่างนี้อีก
โอ้ย
ห้ามเดินไปดูสำรวจ
ไปหาที่นั่งรอดีกว่าปะ
ในทางที่เจ้าหน้าที่ห้ามและกั้นเอาไว้ ไหนอะเขากั้นเราไม่เห็นเลย
เรากันตรงนี้ไงไอ้ตรงเชือกอะข้างบน
อ่านแล้วก็สงสัยคนนั่งอยู่ก็ไม่ถามไม่คุย
ก็สงสัยไงตรงไหนก็หนูไม่เห็นไง
เชือกไงเขากั้นไว้อ่ะ หามเข้าแล้วก็ขึ้นไปชั้นสอง
เอาก็เขาไม่ได้บอกว่าห้ามเนี่ยเขาบอกให้หามเข้าแล้วก็หามกันแล้วไง
หามเข้า อ๋อไม่โทรเออไม่มีไม่โทรด้วยลืมไป
ไม่มีอะไรหรอกอันนั้นกรณีที่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่
ลื่นๆใช่ไหม
แต่ถ้ามีเจ้าหน้าที่อยู่คุยกับเจ้าหน้าที่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวจะเหงา
ก็ไม่มีคนคุยด้วยอ่ะ
ใช่
หญิงคุยกับแมวอยู่โอ้ย โอ้ย
แหมให้ย้อนกลับไปใหม่เดี๋ยวก็กล้องใหม่คุยกันอยู่สามคนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
เอาเหรอ ก็เห็นเขาไปคุยด้วย
อะ
โอ้ยหน้ามืดหูดับแล้วเนี่ย
คุยสามคนมีหนูมีพี่แล้วก็มีเจ๊
ไปถึงไหนมา ไปกี่ห้อง
ห้องเดียว
มีทั้งหมดสามห้อง
ก็แค่ชั้นสองนั่นแหละมันลื่น
พระนอน
เออ
ถึง แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็จะมีขึ้นบันไดขึ้นไป
เลยไม่กล้าเสียงดัง
อ๋อพี่เขาบอกว่าข้างบนไม่มีอะไร
มันไปอีกทางมั้ง
ทางเดียวกัน
ก็ขึ้นบันไดที่หนูบอกว่าข้างในมีอะไร
ขึ้นบันไดไป
บันไดเหรอ
ใช่
แล้วข้างบนมีอะไร
ไอ้นวลไปโผล่ด้วย
ข้างในก็จะเป็น feel ที่แบบเหมือนมาน้ำตกจะเป็นหินเพชร
ไป
ระยะห้องนั้นจะ
ไป
โอ้โห
เป็นห้อง
พี่หน่วย
ไปใหม่
ที่แบบ
หลอกเรา
ไปใหม่ไปใหม่
ห้องที่แบบธรรมชาติ
โอ้
ที่สุดหินจะสวย
ไม่มีอะไรหมายถึงว่าไม่มีรูปปั้นแต่พี่หน่วยไปเอารูปมาเรียบร้อยแล้วสวยงามได้อยู่คนเดียว
รู้มีอ่ะมันได้มา
จะมีโป่งดำแสง
สิริจันทราอยู่ข้างใน
ใช่
ไปไปอีกรอบ
มา
หูดับเลย
ลื่นไม่ลื่นลื่นไม่ลื่นอยู่ที่ตัวเราเลย
รองเท้ามันแข็งไง ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบไม่แข็งไม่มีเลยเนาะ
แต่ว่าไปเจอก็ยังบอกอยู่กำลังเดินขึ้นไปแล้ว พี่เขาบอกว่าไม่มีอะไรหนูไม่ต้องเดินขึ้นไปอ๋อก็เลยไม่ขึ้นไป
มันชะโงกหน้าลงมาแล้วบอกไม่มีอะไร
ใช่
ไปไม่ถึงไง
เขาไม่เห็นไง
ไม่ใช่ลงไปใช่ไหมมันจะมีบันไดมองไปอ่ะมันจะเป็นจุดที่พระอาจารย์ท่านนั่ง
ฝันให้ไกลไปไม่ถึง
นั่งอยู่ในนั้นเลยตั้งแต่เขาจะอยู่มาอยู่ตั้งแต่ยังไม่มีวัด พระเขาจะอยู่ในนั้น
เอาสรุปแล้วมีพระเป็นๆเปล่า
ไม่มีเป็นรูปปั้น
เป็นที่สำหรับให้เราไปแล้วให้เรารู้ว่าอ๋อตรงนี้นะ
อ๋อ แต่เห็นกดปักอยู่อันนึงแต่นั้นชั้นสองใช่ไหม
อันนี้ห้องแรก
เอาห้องแรกอีก
แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่ท่านจะอยู่ในนั้นเลยแต่จะมีสองห้อง
อ่า
เอาเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวได้
มันไม่ใช่หรอกมันจะเป็น feel ที่แบบว่าให้เราสัมผัสสัมพันธ์
อืมอืม
ทำไมถึงมีกฎแล้วให้เรามองไปเราเห็นไหมเราสังเกตเห็นไหมทุกอย่างให้เราใช้จินตนาการของเรา
หลวงพ่อมาหลวงพี่มา หลวงพี่มา
เนี่ยพระอาจารย์ <laughs> จะเป็นเจ้า
เอาแล้ว
อ๋ออาจารย์ท่าน
อาวาส ของที่นี่
นี่พระอาจารย์หนูนึกว่า ฟัง
ครับ
ที่เขาเล่าหนูนึกว่าพระอาจารย์แก่แล้ว <laughs> มันโนภาพไปเลยว่าแก่แล้ว
พระอาจารย์แบบ พระอาจารย์เขาอิ่มทิพย์ไงเขาก็เลยแบบยังไม่แก่
ก็
ให้บอกกำลังให้จินตนาการ
ใช่กำลังให้56
เนี่ยเหรอ ใช่เหรอ
พี่หนุ่มเท่าไหร่
57
57พระอาจารย์ท่านเดินไปตรงนั้นไม่หอบพี่หนุ่ม57หอบแล้ว
จะหอบสมบัติกลับ
แต่ว่าขึ้น พอดีขึ้นไปแล้วก็เล่าให้ฟังแล้วบอกพระอาจารย์อ้าวหนูก็มโนภาพพระอาจารย์ว่าอ๋อท่านเป็นคนแก่ๆเดิน
<laughs>
ขึ้นไปแล้วเหรอเที่ยวแล้วเนาะ
ขึ้นไปแล้วค่ะแต่ยังไม่ถึงที่พระอาจารย์นั่งอยู่
คือแล้วแต่ไม่สุด
ก็เลยกำลังจะชวนกันว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปอีกแต่
อ๋อ
ใจเย็นรอก่อน
ยังไปไม่ถึง
แค่นี้ขาข้าง
อ่า
ซ้ายก็ไปละ
กำลังให้นึกภาพจินตนาการภาพอยู่
มันเป็น ชั้นสองที่มีบันไดขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็คนนู้นอ่ะแฟนหนูว่าเขาขึ้นไปก่อนแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรไม่ต้องขึ้นมาอย่างเงี้ย
แล้วปกติถ้ำก็ไม่มีอะไรแต่ก็มีความสวยงามของถ้ำ
ทุกอย่างต้องใช้จินตนาการ
อืม
ถ้าไม่มีอะไรจริงเหรอพระอาจารย์หนูว่ามีนะ
บวกกับสิ่งที่เรา <laughs> ถ้าเรามองธรรมดาก็จะธรรมดา
จริง มันก็ไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็มีความสวยงามของถ้ำนะ
แต่อาจจะ
อ่าใช่
โยม
ของอย่างนี้เราจะพูดมันก็ดูเวอร์ถ้าเราไปแล้วเราไม่อินอย่างเงี้ยมันก็เหมือน
เออ ก็จริงๆก็สวย
แต่สวยงามครับ
อ่า ทุกอย่าง
ข้างในก็เป็นที่นั่งสมาธิอาจารย์อยู่ที่หนึ่ง แล้วก็
ตรงนั้นแหละที่มี
อ่า
บารมี
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งความรู้สึกมันมีเกิดขึ้นมาอยู่นะตรงนั้นแต่ว่าหนูไปไม่ถึงเพราะว่า
อืม
แฟนหนูบอกว่า
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร <laughs> หนูก็เลยเอาไม่มีอะไรก็ไม่ขึ้นไปเพราะเราตรงนี้เราก็ได้สัมผัสบารมีตรงนั้นแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยคิดว่าจะไปขโมยสมบัติแม่มาสักชิ้นแต่ก็เอามาไม่ได้
อืม
<laughs> อัน
จะขึ้น จะขึ้นไปอีกเหรอ
คะไม่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเลย
ขาสั่น
หนูไม่ไหว
อืม
พระอาจารย์จะขึ้นเหรอคะ
ไม่ขึ้นหรอก
ไม่ไหวเหมือนกัน
แต่ตรงนั้นแต่ถ้าถามหนูว่าสัมผัสบารมีนั้นหนูก็น่าคิดว่าตอนแรกหนูไม่ทราบว่าพระอาจารย์นั่งวิปัสสนาตรงนั้น
จินตนาการว่าพระอาจารย์กำลังอายุเยอะ
กรรมฐานตรงนั้น แต่ หนูคิดว่าตอนที่ขึ้นไปน่ะมีแหละมีบารมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่อยู่ในนั้นความรู้สึกแต่หนูก็คิดว่าเป็นนาคราชซึ่งหนูยังไม่รู้ว่าพระอาจารย์ได้นั่ง วิปัสสนากรรมฐานน่ะอยู่ตรงนั้นตรงนั้นซึ่งพอตอนนี้พอลงมาอ๋อรู้แล้วก็เลยความรู้สึกของหนูว่าเป็นพระอาจารย์องค์แก่ๆนั่งแบบนี้
อืม
เพราะว่าเห็นพระอาจารย์จริงๆแต่ความรู้สึกหนูก็คือว่าพระอาจารย์พอพี่เขาเล่าอันนี้
เอออ๋อ
ด้วยหนูนะไม่โกหกนะ ก็เลยความรู้สึกว่าอ๋อ พระอาจารย์องค์แก่ๆนั่ง
โอ้ย เซเลย
แก่ๆนั่งอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยความ
นั่งพักก่อนค่ะนั่ง
ไม่น่าอายุเยอะเลย
รู้สึกของหน
เป็นทีู่นั่งสมัยก่อนที่อาจารย์ ทำ
ไม่น่าอายุเยอะเลยเรา
อืม
โอ้ย
ถ้าหนูอะเนี่ย
ขาสั่น
นี่ถ้าอีกคนหนึ่งรู้เนี่ยคน
เดินไปถึงไหน
ชั้นสอง
คิดลูก คือถ้าได้มาจาก
ถ้าไปถึงชั้นสามแล้วองค์ดำแสน
แต่ไอ้น้องชายมันบอกว่ามันมีอะไร
อืม
จะให้มีอะไรล่ะ
โอ้ก็หนังเนาะเนาะคนเราถ้าไม่สัมผัสเราจะไม่รู้ว่ามันมีของ
ความสวยงามไง มันบอกไม่มีอะไร
อืม
อะไรไม่อะไรอะไรไม่มีอะไร แต่เรารู้สึกว่า
มีอะไรเยอะแยะ
เรามาแล้วเราสงบเรามาแล้วเรารู้สึกว่าอบอุ่นเรามารู้สึกว่าตรงเนี้ย มันสามารถ อะไรได้ต่อ ความรู้สึกของเรา
ใช่
แต่บอกต่อไปก็ไม่ได้ความสงบความร่มรื่นความ
ลงมาดีมา
ใช่ก็ ไปเที่ยวที่ตรงถ้ำเสียงมีถ้ำแม่อุมา
ยังไม่กล้าไปตรงถ้ำแม่เสือ
ไม่กล้าลงไป
ไม่กล้าลง ขาอ่อน
เออ
<laughs> แต่
เ
ไม่ลึกหรอก
ถ้าหนูอยากรู้ว่า อันนี้หนูถามพระอาจารย์มาทำไมถึงมีพระแม่เสือ
อ๋อเขามีวิญญาณแม่โสมาที่แฝงข้างอยู่
ใช่ไหม
ใช่
อืม
เนาะขอพรเนาะ
มันก็ไม่ผิดกับความรู้สึกที่หนูคิด
ใช่
<laughs> แต่ว่าเดินเข้ามาก็ เหมือนความรู้สึกว่า เออท่านยืนอยู่ณตรงนั้นเห็นว่าท่านยืนอยู่ณตรงนั้นแต่เราก็คิดว่าเราจินตนาการเราแบบอุ้ย
ถ้าไหวก็ลงไปเปิดไฟหน้าถ้ำแล้วก็
เดี๋ยวมาใหม่
แต่ที่แรง
ใหม่นะ
วันนี้ขาลอยแล้ว
แต่ที่แรงนี่น่าจะเป็นพระแม่เสือ
อืมใช่
เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าแผ่นดินนี้ของเขา
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่
เขาบอกว่าแบบเนี่ยอันนี้นี่หนูไม่นะบอกว่า
เออ
เขาเอา อะไรล่ะ
มีรหัส
เนี่ยแต่ว่า
อืม
แผ่นดินนี้ของแม่เขาพูดว่าแผ่นดินนี้ของแม่
เออ แล้วก็อยู่ในถ้ำ
แล้วหางเขาก็จะไป นี่ในความรู้อันนี้คือจินตนาการของหนูแต่ว่าเป็นเสียงกระซิบแบบนี้จริงๆตอนที่หนูเดินเข้ามาแต่มีความรู้สึกว่าไม่เอาเพราะว่าแม่มาไม่สวย
อืม
คือแม่มาแบบ เหมือนแม่พิโรธเหมือนแบบ เนี้ยไม่มาแบบสวยๆให้เราเสีย
อืมมันมี ของท่านเนาะ นะ
โอ้ย แค่ลุกขึ้นก็หน้ามืดแล้วเรา
นั่งพักก่อนค่ะนั่งพักก่อนเดี๋ยวโล่งๆเผื่อมีแรง
ไม่น่า
จะได้ไปต่อ
อายุเยอะเลย
<laughs> ไม่น่าจะเยอะเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวหรอก เผื่อเราอธิษฐาน
อ๋อจริงๆนะ จริงๆนะ
มาอธิษฐานขอให้ร่างกายแข็งแรง
คิดเลยอ่ะ
เรา
ไม่คิดเลยอ่ะว่าที่เราอ่ะจริงๆคิดว่าเป็น หลวงพ่อแก่ๆแล้วความรู้สึกเราเป็นหลวงพ่อแก่ๆแล้วแบบ
มันเราก็จินตนาการได้หลายอย่างเพราะว่า
ใช่
พระมีหลายรูปก็มีทั้งแก่ทั้งหนุ่ม
ใช่ ใช่
ส่วนนะ องค์ปัจจุบันคือเจ้าอาวาสก็คือที่เล่าก็คือเราเล่าถึงองค์ปัจจุบันถามว่ามีคนเวียนมาไหมมาเยอะไหมก็เยอะ ก็มี
อืม
มีหลายอายุเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าเรามาถึง ถ้าณปัจจุบันใช่คือพระอาจารย์
อ๋อแต่ถ้าก่อนองค์แรกๆนี่คือแก่
ใช่ก็คือมันเวียนมาเรื่อยๆ
นั่นก็แสดงว่าเราหายแล้ว
มาจน
จินตนา
ก็ถึงบอกว่า
ไม่เราจินตนาการ ไม่เหมือนจริงๆอะแค่เดินเข้าออกมาแล้ว มันมีภาพที่มันเป็นองค์แก่ๆองค์แก่ๆไม่ใช่ในสิ่งที่ใช้แต่ว่า
ขี้ไฟแลบๆเพราะว่ามดมันเข้าไป พอเปิดแล้วมดไฟมันช็อตมด
น้ำหน้ามัน
เดี๋ยวปลั๊กเราจะพัง
ส้ม
เดี๋ยวเบรกเกอร์เราจะพัง
ทั้งหลายรอบแล้ว
แล้วเราก็พูดไปเลยว่าอ้าวที่เราเห็นน่ะ
เอาลูกเหม็นไปใส่ไว้
ที่เราเห็นน่ะเราเห็นเป็นองค์แก่ๆนะผมขาวๆองค์แก่ๆแล้วก็เดินแบบ มีไหม เคยมีไหม
อยู่ที่เราจินตนาการเห็นองค์ไหนก็องค์นั้นอะแต่ถามว่าเราเห็นมาก็
อื มเนาะ
อยู่มา ถามว่าพระมี